เออ ปกติมันอยู่นำขี้หญ้าแม่นติ
เออ นำป่าหญ้านะ
วะ
พอได้กินอยู่ก็ละ เป็นลงกันนะ
นี่โดด โดด โอ้ โดด โอ้ ลงไปเบิดจ้อย ตั้งหลายตัว
เนี่ย เนี่ย เห็นบ่
หั่นน่ะ มันขึ้นมาตั้งหลายตัวกว่า
นี่ เอาไหม อาจจะมีก็ได้ เพราะว่ามันบ่เคยได้ให้เฮ็ดเทื่อ มันไม่อยู่บ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเอาหญ้าออกไหม อาจจะถืกก็ได้ ลองเบิ่ง โอ้ย อย่าให้ไปไกลหลายเถาะ ก็ว่าซั่นเนี่ย ถืกเด้อเถาะ บ้านเฮานะวะ
<laughs>
เลาะลองไปกันนะ ยายนะ ว่าฝากขอบคุณว่ะ
บ่
อยู่บ้านเฮาเด้อเถาะ บ่เคยได้อยู่บ้านเฮาเด้อ ไปไกลหลายเนาะ
ว่าเลยโนนบักเกียไปพุ้นก็
โอ้ย
ถืกก่อ เพิ่นก็ถืกกันก่อ
เออ หั่นน่ะ ยายหนีไปได้ เกือบโพโลเข้ามานั่น
หั่นน่ะ โอ้ โตใหญ่ ตัวใหญ่ดีจัง
ได้มาแล้วแต่ตู้เย็นได้ยังบ่หั่นใช่ไหม
เนาะ
ยังบ่ได้กิน ก็มียายหักมัน ไปหาเรื่อยน่ะ ว่าง
เดี๋ยวผมไปเอาคุให้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ก็มาตากแดดมันยาย
โอ้ย เดี๋ยวผมก็ไปห้วยโป่งอีก ครับ
เป็นลงกันได้ ผู้ชายกับลูกหั่น ลงมือเสาร์อาทิตย์ได้กันนะ
เนอะ
ลงมือ อบต. หั่นนะ โอ้ย ขี้ฮ้ายตาเอ็ด บ่เป็นตาฮ้ายดอกเราเด้อ บ่เป็นตาอวดเพิ่น
เอ้า วังเขามาหั่นกันหลายๆ หั่นบ่ได้มาเห็นกับเขาเด้ เพิ่นได้หลายกันจังก่อ
หั่นน่ะ อันนี้แมคโครมาใส่จกให้เราเด่น คืออีหยังก็เบิ่งเด้ บ่เป็นตาอยู่
ก็ได้อยู่กว่านั้น
ตัวน้อยๆ โดนเล่นตัวนึง
โอ้ ตัวใหญ่ <laughs> บ่น้อยละ อันเพิ่นติดกันเพิ่นว่าจักโต 10 โตก็พอแจ่วก็
เออ คนเดียวนะว่าติ โอ้ ขนาดที่ถือให้แน่ ยังบ่ได้ไปไกลกันดอก แค่เฮ็ดขอเห็นอยู่เนาะ
ครับ เนี่ย นั่นป่าหญ้าแบบนั้นน่ะ น่าจะมีนะ
มันอยู่ในป่าเนี่ย โอ้ บ่อยากโตจริงนะ บ่ถือ มีตัวเดียวก็เป็นแล้ว
จักโตครับ มันโตใหญ่ดีอะ โอ้ย บ่ได้ดอกจั่งซั้นน่ะ ได้อยู่บ่
โอ้ย เอาเบิดนะ เอาเบิด เออ
เอาฮอดปู
ตลาดนัดเต จั่งค่อยนัด
โตบักใหญ่ บักใหญ่วะ
นัด นัด นัดหั่นน่ะเจ้านะ ค่อยบ่ไปนัดดอก โอ้ บ่ถืกของเห็นแล้วว่าหน่อยเว้ย
โอ้ ให้เพิ่นใส่จ่อมกุ้งไว้ติ
บ่ถืกของเห็นแล้วติ
ใส่อันหั่นไว้เด้ ใส่มุ้งน่ะ
หากินหัวความมาซะ เป็นบ่เป็นตาเบิ่งเนาะ บ่เป็นตาฮู้ถือคุนำก็ได้
อันมันใส่แบบซี้มันสิเข้าติ
เข้า นี่ก็ยังอยู่
ปกติเห็นเขาไปใส่น้ำนิ่งๆ ก่อ
เอ้า เราบ่มีบ่อนเฮ็ด มันก็นะ โอ้โธ่ อยู่ไกลๆ เขาบ่ได้
อันน่ะ
บ่ถืกของเห็นดอก
โอ้ มันบ่หนีเบิดตินะ วะ เบิ่งเป็นฮูอยู่ โป่งจงโป่งอยู่วะ
โอ้ กลางที่น่ะ แล้วก็สิเข้าทางไหนซั่น
นี่ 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 นี่
โอ้ ขาด โอ้ บ่พอสิเป็นตาลักเนาะ เนี่ย อาหารเฮ็ดนะ
ใส่หำมันเนาะ หำปลาร้าน่ะ
ไป ปลาร้า โอ้ จ้ะ โอ้ คือทำก้นไง ก็เลยบ่ได้ได้ อันหมู่เห็นไปลงกันน่ะ โอ้ ป้าพรหั่นเด้ ป้าพรก็เกาะซุมื้อน่ะ
เหรอ
ป้าพร โอ้ย บ่เป็นตาได้ บ่เป็นตาสิได้ออกกล้อง โอ้ย ตาย มันขี้หินก็เกาะซะ
เอา เอา
ดิน ดิน ดิน
เอา
ก้อนใหญ่ บ่มาดอก มาบ่ไหว
หัวไปไต่หัว <laughs> มัน
เป็นหยังบ่มี มันหาเรื่องจะไปไกล บ้านตัวเฮามันดังตึ้งๆ เป็นหยังเนาะ
แม่น
เห็นบ่ เขาน่ะบ่ได้มาบ้านโตน่ะ เห็นบ่นะ มันบ่เป็นตามันไป
โอ้ย อึ๊บ
เฮ็ดได้ก็บ่ได้
ไปไต่ติทีนะ จักสิไปได้อีกอะ
หัวลากมาให้หยังนะ หัวลาก หัวลากมาไหนไหม
ฮะ
หัวลากมันมาไหน
บ่รู้อะ
หัวลากมัน
ครับ ได้หลายจักติ
โอ้ย มันบ่กิน เจ้าก็ได้เนาะ เออ
บ่ ถามไอ้หนู
โอ้ บ่ได้ปลา มา
นั่งไปซะหน่อย กำลังคิดอยู่ว่าอีกลับไปแล้วอีไปเตรียมงานช่วยเขาดีกว่านั้นดอก
แม่น
มาบ้านเราบ่ เพื่อหาตายบาง 4 โมงนี้นึงไง
อยู่ใดล่ะ เพชรบูรณ์ติ
จากบ่ได้ถามลาว มื้อนึงว่าอยู่ใด
บ่ โรงพยาบาลหยัง
โอ้
ถามลาวดอก เขาเจ้ายังกลับกันได้
อยู่คาใด ใต้หรือเหนือ
เออ บ้านน่ะ
เนี่ย
เออ
ไปกินข้าว
เต็มติ๊กดี เจ้านี่ได้ตั้งหลาย
กระติกกะวางอยู่หั่นก่อน <laughs> ได้หลายติ ลาวได้หลายติ
ได้ ปลาลาวเข้ากินดีใจ
เนอะ
เมื่อวานเรามาบ่าย 3 จนละค่อนติ๊ก
เออ
บ่มีน้ำแข็งจักหน่อยอะ
แสดงว่ามื้อลาวหมาน
ลาวหมานซุมื้อน่ะท่านะ
ปลามันเข้าอันนี้
หัวอาหารกินเดิมเด้
กุ้งโดดเหอะ โหย มื้อละโลพุ้นเด้ เห็นมากินเหอะ กินแต่หัวอาหารบ่จัก
ได้เวลากินข้าวละ โอ้ บ่ต้องดึงก็ได้ดอก เบิ่งนั่งกินข้าวนี่ก็พอแล้ว
นั่งไปเพียอยู่เนี่ย
โตท่อฝ่ามือนี่ ให้เบิ่งจักโตเดี๋ยวนะ
เราน่ะได้สองโตแล้วท่อฝ่ามือนะ
เหรอ โอ้ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง
โอ้ย เอาน้ำแข็งสิงไว้ เราบ่ขึ้น ต้องมาให้ มากวนหลาย
แหม ต้องไปถ่ายพวก
ไปถ่ายหมู่เพิ่นกินหัว